ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ บรรยากาศภายในวัดพระธาตุอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขณะนี้ ศิษยานุศิษย์หรือว่า สายบุญทั้งหลายครับกำลัง แห่กันเข้ามา ชมบารมีองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ที่วัดพระธาตุอารามหลวงครับพี่น้องครับ ผู้คนเนืองแน่นครับไม่ว่าท่านจะไปวัดไหนก็มีผู้คนเนืองแน่นตลอดครับผม ครับเช้าวันนี้ก็ ไม่ใช่เช้าครับผมรอบบ่ายครับผมท่านได้ออกมาเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ สิบสามนาฬิกาครับผม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนนี้ท่านกำลังออกมาจากที่พักนะครับผม ที่พักสงฆ์นะครับ ท่านก็จะเดินทาง เข้าไป ทำพิธีพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าเจริญพุทธมนต์นะครับผม อยู่ในโบสถ์นะครับในโบสถ์พระธาตุอารามหลวงครับพี่น้องครับ ครับ ครับออกมาแล้วครับหลวงปู่ท่านออกมาแล้วครับผม ก็มีเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันนะครับ ไม่ให้ญาติโยมนะครับเข้าใกล้องค์หลวงปู่ท่านนะครับ องค์หลวงปู่ท่านก็ได้ เดิน ขึ้นรถนะครับผมขึ้นรถ รถก็เหมือนคล้ายๆกับรถ วิ่งภายในวัดนะครับใน รับส่งหลวงปู่ท่านนะครับเพราะว่าท่านก็ เดินไม่ไหวครับ ครับวันนี้ก็ผู้คนเนืองแน่นเหมือนเดิมครับผม บารมีท่านครับผมหลวงปู่ศิลาท่านมีเป็นพระที่ มีบารมีสูงมากครับพี่น้องครับ วันนี้ศรัทธา Channel ก็ไม่พลาดครับผมเพราะว่า เป็นวัดที่ ศรัทธา Channel ได้ มีความเลื่อมใสศรัทธามากครับผมพระธาตุอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นครับ ที่สำคัญก็ เป็นคนขอนแก่นครับก็มาต้อนรับหรือว่ามากราบ ขอชมบารมีมากราบนมัสการหลวงปู่ท่านนะครับ ครับนี่ก็คือขบวนกองยาวนะครับผมขบวนกองยาวแห่ ถวายนะครับผมถวายองค์หลวงปู่พระมหาศิลาพร้อมทั้งศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ท่านนะครับ เป็นกองยาว ชุดของขอนแก่นนะครับผม ของน้องๆนักศึกษาขอนแก่น ผู้คนเนืองแน่นนะครับอยู่ที่วัดพระธาตุคำพระธาตุอารามหลวงนะครับพี่น้องครับ สามสิบสิงหาคมนะครับวันนี้ครับวันที่สามสิบสิงหาคมหกเจ็ด พอดีศรัทธา Channel ก็ไม่พลาดนะครับผมไม่พลาดก็นำคลิปมาให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับ ชมภายในบรรยากาศภายใน พระธาตุอารามหลวงนะครับ หลวงปู่กำลังจะเดินทางเข้าในโบสถ์นะครับผมในโบสถ์แห่งนี้นะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือองค์พระธาตุนะครับผม องค์พระธาตุพระอารามหลวงครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพระพุทธรูปพระลับนะครับผมเป็นพระพุทธรูปพระลับที่มี ตำนานเล่าขานกันมา ตั้งแต่อดีตนะครับผมจนถึงปัจจุบันนะครับ
นี่ถ้าสังขจายเป็นตารวยบ่นี่เฮา